วันนี้ฉันอยากจะชวนคุณมองเข้าไปข้างในใจเราเอง แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตัวเราที่แท้จริงคืออะไร บางครั้งเรามักคิดว่า ฉันคือสิ่งที่มั่นคงถาวร แต่แท้จริงแล้ว หากเราสังเกตให้ลึกซึ้ง ร่างกายก็เปลี่ยนไปทุกวัน ความคิดก็ผันแปร ความรู้สึกก็เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ตัวเราจึงไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวของกายและใจ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์จำนวนมากในชีวิตเกิดขึ้นจากการยึดมั่น เรายึดว่าสิ่งนี้คือของฉัน ยึดว่ามันต้องเป็นไปอย่างที่ฉันต้องการ และเมื่อมันเปลี่ยนไปไม่เป็นดั่งใจ เราก็เจ็บปวด แต่ถ้าเรามองเห็นความว่าง เราจะค่อยๆวางความยึดถือเหล่านั้นลง เราจะไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่ไม่จีรัง ไม่ต้องผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ต้องแบกความเป็นฉันที่หนักหน่วงอีกต่อไป แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ในใจก็คือความสงบ สงบจากการเห็นความจริง สงบจากการไม่ต้องดิ้นรนเกินความจำเป็นของโลก ความว่างไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่คือประตูที่เปิดไปสู่ความอิสระ ความว่างไม่ทำให้ชีวิตไร้ค่า ตรงกันข้าม มันทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเบาสบาย เมื่อเราเข้าใจความว่าง เราจะก้าวข้ามความทุกข์และค้นพบความสงบที่แท้จริงอยู่ในใจของเราเอง ความว่างหรือสุญญตา เป็นคำที่หลายคนฟังแล้วอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งหรือไกลตัว แต่แท้จริงแล้วความว่างคือหนทางสู่ความสงบภายในใจ การเข้าใจความว่างไม่ใช่การทำให้ชีวิตกลายเป็นไม่มีค่า หากแต่เป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่จะทำให้เราเห็นความจริงของตนเอง และเรียนรู้วิธีวางความยึดมั่นที่เป็นรากเหง้าของความทุกข์ ความว่างคืออะไร ความว่างไม่ได้หมายถึงไม่มีอะไรเลย แต่หมายถึงว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเปลี่ยนไปทุกขณะ ความคิด ความรู้สึก เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แม้แต่ตัวเราที่เรายึดไว้ ก็เป็นเพียงการรวมตัวกันของกายและใจในชั่วขณะหนึ่ง สอง การเข้าใจตนเองผ่านความว่าง เมื่อเรามองเห็นความจริงนี้ จะเริ่มเข้าใจว่าตัวตนที่เรายึดถือแน่นหนา ไม่ได้มีอยู่ถาวรจริงๆ ความโกรธที่เคยแรงกล้า วันหนึ่งก็อ่อนลงและหายไป ความสุขเคยฟูฟ่อง สุดท้ายก็แปรเปลี่ยน ความทุกข์ที่เรายึดไว้ ก็เป็นเพียงคลื่นหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในใจ เมื่อรู้เช่นนี้ เราจะไม่ถูกความคิดและอารมณ์ชั่วคราวเหล่านั้นครอบงำอีกต่อไป สาม การก้าวข้ามผ่านความทุกข์ ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการยึดติดว่า สิ่งนี้คือของฉัน สิ่งนี้ต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการ แต่เมื่อเราเข้าใจความว่าง เราจะวางเบาลง ไม่หลงไหลในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ผลักไสสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ไม่หลงยึดมั่นในตัวตนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นี่คือหนทางสู่การก้าวข้ามความทุกข์และพบความสงบในใจ สี่ ความสงบจากการเห็นความจริง การเข้าใจความว่างไม่ได้ทำให้ชีวิตนั้นว่างเปล่า แต่กลับทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเบาสบาย เพราะไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่ไม่จีรัง เพราะไม่ต้องแบกภาระทางใจที่หนักหน่วง เพราะเห็นว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย บทสรุป ความว่างคือประตูสู่ความสงบ เมื่อเราเข้าใจความจริงของตนเอง เห็นการเกิดขึ้นดับไปของสรรพสิ่ง เราจะสามารถก้าวข้ามความทุกข์และเข้าถึงความสงบที่แท้จริงในใจ ถ้าคลิปนี้ทำให้หัวใจคุณได้สัมผัสถึงความสงบ หรือได้แง่คิดเล็กๆ ที่ช่วยให้มองชีวิตเบาขึ้น ฉันขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันคลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นธรรมทาน และส่งต่อกำลังใจให้กับคนรอบตัว และถ้าคุณเห็นว่าธรรมะที่ได้ฟังในวันนี้ มีประโยชน์และนำไปใช้ได้จริง อย่าลืมฝากความคิดเห็นของคุณไว้ด้วยนะคะ เพราะทุกถ้อยคำของคุณคือแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราได้สร้างสรรค์ธรรมะดีๆ มอบให้กันต่อไปค่ะ